ลุงตรงเป็นไงบ้างอะ
ดีขึ้นแล้ว
โล่งอกไปที เฮ้ย อ่ะนี่กระเป๋า เห็นพี่มีเข้าเวรต่ออ่ะก็เลยเก็บของที่จำเป็นมาให้ แล้วพี่ง่วงเปล่า กินกาแฟไหม เดี๋ยวเขาไปซื้อกาแฟมาให้
ไม่เอาอ่ะ กินกาแฟแล้วชอบปวดขี้
ว่าแล้วพี่ตอบแบบนี้ที
อืม มึงนี่นะรู้เยอะจริง
จะไม่รู้เยอะได้ไง ก็เขาอะนั่งอยู่ในใจพี่เนี่ย
แล้วมึงเนี่ยอยากออกจากใจกูแล้วไปอยู่ในห้องฉุกเฉินไหมกูถีบให้
เฮ้ย เฮ้ย เอะอะพี่จะถีบเขาอย่างเดียวเลย
กูขอซื้อไอ้คำว่าแงเนี่ยไปทิ้งได้ไหมฮะ ฟังแล้วอยากถีบมากกว่าเดิมอีก
พี่จะอ่อนโยนกับเขาสักวันไม่ได้แล้วไง คนเขาอุตส่าห์เอากระเป๋ามาให้อ่ะ ขอบคุณสักคำก็ไม่มี
ขอบคุณนะ กลับบ้านดีๆอ่ะกูไปทำงานต่อแล้ว
อืม